ต้องเรียกว่า GWM Tank 300 ดีกว่า ทุกคนก็จะตอบเป็นเสียงเดียวกันเหมือนกันหมดว่า กินน้ำมันชิบเป๋งเลย หนักกว่าเยอะ คันนี้ สอง ตันกว่า เครื่องยนต์แรงดีในช่วงต้น แต่ช่วงกลางช่วงปลายอาจต้องคอยกะระยะเข้าโค้งเยอะๆเข้ามันก็อาจจะมีปัญหาได้ สึบเท้าแล้ว ยังไม่ร้อยเลย ร้อยหรือยัง ปังก็ไป มาครับเรามาขับนะครับ ตัว แท้งสามร้อยต้องเรียกว่า GWM TANK 300 ดีกว่า เพราะว่า หลังจากนี้เป็นต้นไปครับ ทุกแบรนด์นะครับที่อยู่ภายใต้เครือของ GWM หรือว่า Great Wall Motor เก่าเนี่ย จะถูกเรียกว่า GWM นำหน้าทุกรุ่นนะครับเบื้องต้นนะครับมาการขับขี่รอบนี้นะครับในการทดสอบ TANK 300 รอบนี้นะฮะตัวนี้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องของเครื่องยนต์นะฮะปรับเปลี่ยนนะครับแบบว่าพลิกทั้งหมดเลยนะครับ ยกชุดออกตัวที่เป็น HEV หรือว่าเครื่องยนต์ไฮบริดตัวเก่านะครับ กลับมาเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ซึ่งน่าจะตอบโจทย์การใช้งานสำหรับพวกเราคนไทยมากกว่า ถ้าพูดถึงความเป็นจริงนะครับ เพราะเครื่องยนต์ตัวเก่าที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดก็จริงนะฮะแต่ว่าโอ้โหกินน้ำมัน กระจุยเลยนะครับ ทดสอบรอบที่แล้วเนี่ยเรากินระดับแบบโหหกเจ็ดโลลิตรกันประมาณนั้นเลยนะครับ ถามกับเพื่อนๆในวงการเดียวกันที่ไปทดสอบมาด้วยกันก็ทุกคนก็จะตอบเป็นเสียงเดียวกันเหมือนกันหมดว่า กินน้ำมันชิบเป๋งเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยคันนี้ก็เลยปรับใหม่ครับ แก้ pain point ตรงนี้ยกมันไปเลยนะครับ เครื่องเบนซงเบนซินช่างมันโยนทิ้งไปนะครับ กลับมาใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบ หลายคนนะครับอาจจะมีความสงสัยว่าอ้าวแล้วเครื่องยนต์ของ GWM ที่เป็นดีเซลเนี่ย มันจะดีเหรอ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ดีเซลของ GWM ครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญเครื่องยนต์ดีเซลที่จำหน่ายในประเทศจีนมานานแล้วนะครับ ขายได้หลายล้านเครื่องแล้วนะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เขาค่อนข้างจะเชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะจะเทียบเท่ากับตัวที่เป็นเครื่องยนต์ยุโรป หรือว่าจะเป็นฝั่งเอเชียอย่างญี่ปุ่นได้หรือเปล่า อันนี้ก็ยังต้องตั้งคำถามกันอยู่ก่อนนะฮะ อันนี้ก็ไม่ยืนยันนะฮะ แต่ถ้าถามว่าประหยัดขึ้นไหมแน่นอนครับ ประหยัดขึ้นแล้วเดี๋ยวเป็นเท่าไหร่เนี่ยค่อยดูกันอีกทีนะ ตอนนี้ผมก็จับแบบภาพรวมๆนะการหลังจากที่เราขับกันมาทั้งวันณวันนี้เราเป็น one day trip ที่เราทดสอบกัน มาว่ากันเรื่องของ feeling การขับขี่ก่อนเนี่ยครับว่า TANK 300 เครื่องยนต์ดีเซลครับที่ถูกปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ไปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรตัวนี้นะครับให้กำลังได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร และเขาเป็นแรงบิดที่แบบค่อนข้างมาไวครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบก็เริ่มมาแบบสุดได้แล้วนะครับแล้วก็เป็น flat torque ไปถึง สองพันห้าร้อย รอบเลย ก็ถือว่าเป็น flat torque ที่ค่อนข้างช่วงยาวพอสมควรเหมือนกัน มันเลยนะครับทำให้คันนี้ค่อนข้างจะมีความ กระฉับกระเฉงนะครับในช่วงออกตัว แตะคันเร่งลงไปเนี่ยมันรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ย รถมันกระโชกโฮกฮากดีว่ะมันแบบ ถ้าพูดตรงๆครับก็คือสไตล์โตโยต้ามันจะสนุกตอนต้นที่เราแตะคันเร่งลงไปครับแต่ว่าช่วงกลาง ขึ้นไปเลยแปดสิบขึ้นไปมันจะเริ่มแบบรู้สึกได้ว่ามันเริ่มแผ่วนะครับถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่า torque มันเยอะในช่วง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ก็ตามแต่พอมันเหยียบไปเยอะๆครับมากๆเข้าเนี่ยมันคงจะเหี่ยวเร็วนะฮะดังนั้นเวลาผมขับแล้ว ต้องการความเร็วช่วงปลายๆเร็วๆเนี่ยมันจะไม่เร็วให้ตามนะครับเริ่มช้าลงนะครับตั้งแต่แปดสิบร้อยขึ้นไปเนี่ยมันเริ่มจะช้าลงแต่ช่วงแรกสนุกนะศูนย์ถึงหกสิบเนี่ยสนุกเห็นได้ชัดเลยดึงเร็วนะครับแต่ว่ามันพอถึงกลางถึงปลายปั๊บเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทันใจมากขนาดนั้นถ้าขับร้อยแล้วอยากไปร้อยยี่สิบมันก็ไม่ได้แบบพุ่งปู๊ดได้
จำกัดความเร็วแปด
อย่างที่เราต้องการสักเท่าไหร่ดังนั้นครับถ้าคุณใช้ในเมืองนะครับความเร็วไม่ได้แบบเยอะมากอ่ะความเร็วมันแค่ใช้ได้แปดสิบร้อยในเมืองช่วงขยับออกตัวให้มันสนุกนะครับรู้สึกได้เลยว่ารถคันนี้ เออแม่งแรงว่ะถ้าคุณใช้ต่างจังหวัดขับร้อยร้อยยี่สิบแล้วคุณต้องการจะแซงแบบให้มันกระหน่ำทันใจเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดเล็กๆน้อยๆเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ทันใจมากขนาดนั้นนะครับหลังจากที่เราลองมาหนึ่งวันนะประมาณนี้นะตัวเครื่องยนต์ครับ
ก้าวหน้ามีทางเพิ่ม
เกียร์นะครับอัตโนมัติเก้า speed อันนี้ยอมรับจริงๆครับว่าใช้ได้เลยดีเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะมี รอยต่อเนี่ยค่อนข้างน้อยมากอย่างตอนช่วงที่ผม test ศูนย์ถึงร้อยอ่ะกดแบบเต็มเท้าอ่ะมันจะไม่ได้มีจังหวะที่แบบเชื่อมเยอะสักเท่าไหร่มีนิดนึงนะครับรอยต่อได้ยินเสียงเครื่องชัดเจนว่ามีการเปลี่ยนเกียร์แต่ตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะให้แรงที่แบบ เปลี่ยนกระตุกอะน้อยมากๆนะครับก็ถือว่าเออโอเคเกียร์ตัวนี้ใช้ได้นะครับแล้วก็ทางทีมงานครับบอกว่าตัวเกียร์ครับสามารถรองรับแรงบิดได้ถึงเจ็ดร้อยกว่านิวตันเมตรเลยนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีการปรับปรุงเครื่องให้มันแรงขึ้นแรงบิดมากกว่านี้นะมันก็รับได้แน่นอนตอนนี้มันสี่ร้อยแปดสิบเองเป็นเกียร์อัตโนมัติเก้า speed ด้วยนะครับก็เขาก็ภูมิใจนำเสนอในส่วนนี้ค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับก็ถ้าถามผมก็คือโอเคดีนะครับตัวเกียร์ดีเครื่องยนต์แรงดีในช่วงต้นแต่ช่วงกลางช่วงปลายอาจต้องคอยกะระยะให้ดีๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับพวงมาลัยนะครับตอนนี้ผมตั้งโหมดสปอร์ตไว้ส่วนตัวก็ยังมองว่ามันยังเบาไปนิดนึงอยู่ดีแต่ว่าเวลาขับเร็วๆมันก็ยัง ถือว่านิ่งนะผมว่านิ่งกว่าตัวที่เป็น เอช ซิก พี เอช อี วี ที่ผมลองมารอบก่อนครับตัวนั้นนะค่อนข้างจะเบานะครับแล้วก็ต้องคอยเหมือนกับแต่งพวงมาลัยอยู่ตลอดเวลาเมื่อเวลาเราขับเร็วๆนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างนิ่งมากกว่านะครับถึงแม้ว่าผมจะลองขับเร็วในระดับหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบแล้วเนี่ยก็ยังนิ่งมากกว่านะครับช่วงล่างของ TANK 300ครับมันถูกเซตดีมาตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับที่เป็นเครื่องยนต์ HEV อยู่แล้วแต่ว่า รอบก่อนนะมันจะมีน้ำหนักของแบตเตอรี่นะครับที่เพิ่มเข้ามาด้วยทีนี้ผมไม่แน่ใจว่า ตอนนี้ผมยังไม่ได้มีข้อมูลนะครับว่าน้ำหนักตัวรถมันเป๊ะๆเนี่ยมันคือเท่าไหร่กันแน่แต่คันนี้สองตันกว่าแน่ๆนะครับถ้าเทียบกับตัวคันอื่นในตลาดที่เป็นทั้ง พี พี วี นะครับหรือว่า SUV ไซส์โอ้โหไซส์ขนาดนี้ก็เครื่องยนต์ดีเซลก็ไม่ค่อยมีเนาะหนักกว่าเยอะคันนี้สองตันกว่าถ้าเป็นคู่แข่งในตลาดก็ประมาณตันปลายๆตันกลางๆตันปลายๆอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็เบากว่าเยอะผมว่ามันเอาอยู่อ่ะเครื่องยนต์มันก็ขับได้สนุกดีนะครับคือก่อนหน้านี้มันอาจจะมี pain point ของตัวเครื่องยนต์ไฮบริดว่า ใช้ในเมืองทุกวันมันไม่ไหวนะครับค่าน้ำมันเยอะเหลือเกินเนี่ยตัวนี้ผมว่าใช้ได้เลยนะครับ rate เท่าไหร่ค่อยว่ากันอีกทีนะเดี๋ยวตอนจบไปดูตอนปลายทางมันสรุปรวมๆนะว่าได้เท่าไหร่มันเลยทำให้ช่วงล่างครับมันจริงๆมันก็ firm เหมือนเดิมแหละถ้าถามผมอ่ะซึ่งมันก็ firm แต่ว่ามันก็มีความกระด้างของมันอยู่เล็กน้อยนะครับเวลาเข้าโค้งก็ดีนะครับแต่ถ้าเข้าโค้งเยอะๆมากๆเนี่ยด้วยความเร็วสูงๆก็อาจจะมีโคลงเคลงเล็กน้อยด้วยตัวรถมันขนาดเมตรเก้าสิบอ่ะมันก็สูงอยู่นะครับแล้วก็โยงครับใต้ท้องเขา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะยี่ประมาณยี่สิบสองเซนนะเฮ้ยรถมันก็มันก็สูงอ่ะเวลาเข้าโค้งเยอะๆเข้ามันก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันแต่ไม่ได้มีปัญหาจนแบบฉันเอาไม่อยู่ไม่ใช่นะครับรู้สึกโคลงเอางี้ดีกว่าใช้คำว่ารู้สึกเอียงตัวรถโคลงได้เหมือนกันแต่ไม่ได้อยู่ในพิกัดที่ควบคุมไม่ได้พวงมาลัยนี่ขับสบายเลยครับเขาโค้งเอาอยู่เลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยไม่ได้มีอาการต้องมาฉันต้องมาขยับขยับเพื่อแก้ไม่ต้องนะครับก็ขับไปปกติเลยไม่ต้องใช้ทักษะอะไรทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าเรารู้สึกได้ว่ารถมันจะเอียง ออกเล็กน้อยก็คือแบบตัวโยนน่ะเรียกว่าตัวโยนดีกว่านะครับมันดีอยู่แล้วนะครับมันก็คงเหมือนเดิมแหละเพราะว่าเขาเซตมาค่อนข้างดีการเก็บเสียงนะครับอันนี้เนี่ยเข้าตั้งแต่หนึ่งร้อย <laughs> พูดลงพอขับถึงร้อยปั๊บเสียงลมมาเลยฮะแต่สิ่งที่แปลกคืออะไรรู้ป่ะพอหลุดจากร้อยร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่เนี่ยเสียงดังเท่าเดิม <laughs> เสียงลมดังเท่าเดิมนะครับ ถึงแม้ว่ารถมันจะเป็นทรง boxy แบบสี่เหลี่ยมอย่างนี้ก็ตามนะฮะมันก็ยังทำให้ รถเก็บเสียงได้ดีถึงแม้ว่าโอเคร้อยหนึ่งมีเสียงลมรับได้ขยับต่อไปเร็วขึ้นร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่ลมเสียงดังเท่าเดิมเฮ้ยแม่ง work ว่ะ เออโอเคว่ะใช้ได้เลยอันนี้ก็เป็น อีกตัวหนึ่งนะที่ดีนะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรต่างไปจาก ตัวที่เรา test มาก่อนหน้าจงหน้าจอนะครับตัวแอร์เย็นดีนะครับตัวเกียร์ดีไซน์เจ๋งใช้ได้ดูดีนะครับ พี่วางกงวางแก้วอะไรก็ทั่วๆไปเออตัวเบาะนี่นิดนึงอย่างที่บอกไปตอนต้นนะผมไม่ชอบตัวปีกตรงเนี้ยปีกตรงนี้มันเบียดหลังผมนะฮะมันรู้สึกมันต้องผอมกว่านี้อีกนิดนึง <laughs> มันถึงจะรู้สึกว่ามันพอดีแต่ตอนนี้ผมขับไกลๆแล้วมันรู้สึกว่ามันโดนเบียดตรงนี้ค่อนข้างจะอึดอัดพอสมควรมีตัวของ เบาะนวดด้านหลังนะครับ มาช่วยแบ่งเบาได้เหมือนกันผมสามารถกดปุ่มจากด้านขวาตรงนี้ครับกดปุ่มเดียวเลยตรงนี้ปั๊บมันก็จะนวดให้ผมแบบเบาๆมือคล้ายๆเอาแมวเอามือมาแปะแล้วก็ขยับขยับขยับอะไรเงี้ย ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ขนาดนั้นได้อยู่นิดนึงแต่ว่าไม่ได้แรงมากนะครับก็พอให้คลายเมื่อยได้เล็กน้อยเวลาขับรถไกลๆอะไรประมาณนี้เนาะก็ถือว่าใช้ได้นั่งข้างหลังนั่งแล้วนะครับ รู้สึกโอเคอยู่ในกลุ่มเดียวกับพวก พี พี วี นะครับ พวกนั้นเขาก็เอารุ่นที่แบบ top ๆนะมันได้ทั้งความหนึบนะครับแล้วก็ความนุ่มในขณะเดียวกันเพียงแต่ว่า character ของตัวรถ พี พี วี มันอาจจะไม่เหมือน SUV นะรอบก่อนที่เรา test ตัว Haval เอส ซิกซ์ พี เอช วี ไปอันนั้นรู้สึกว่า ทั้งนุ่มทั้งหนึบแต่ว่าอันนี้มันจะขาดความนุ่มลงไปเล็กน้อยครับมันจะมีความ กระด้างนะครับของตัวช่วงล่างลงมานิดนึงถึงแม้ว่าข้างหลังจะเป็นตัว multi-link ก็ตามนะครับแต่มันยังมีเซตให้กระด้างนิดนึงเพราะว่าอย่าลืมว่านี่คือรถในรูปแบบ four wheel drive สามารถเอาเข้าป่าได้นะครับขาดยางเท่านั้นเองที่ยางยังไม่ใช่แบบ all terrain นะครับแบบรุ่นไฮบริดมาเลยทำให้ยางตัวนี้อาจจะตั้งคำถามไว้หน่อยหนึ่งว่าถ้าลุยเยอะๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาพวกลื่นได้เพราะยางมันเป็นยางแบบ highway terrain ไงฮะยาง all terrain เนี่ยมันจะลุยได้มากกว่าอีกนิดนึงนะครับดังนั้นเวลาลุยก็ลองดูเส้นทางหน่อยนะครับผมว่าเครื่องยนต์เอาอยู่แหละนะครับรอบนี้เราไม่ได้ test นะคราวที่แล้วเรา test เข้าป่าด้วยเครื่องยนต์ไฮบริดเนาะเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดลุยป่ากันจริงๆแล้วก็ระบบออฟโรดกันจริงๆอันนั้นยาง all terrain นะแต่ว่ารอบนี้ใส่ยางที่เป็น highway terrain ดังนั้นเน้นการใช้งานในเมืองมากกว่านะครับแล้วก็เน้นความประหยัดมากกว่าเพื่อตอบโจทย์นะครับ คนที่อยากได้รถทรงนี้จริงๆอ่ะทรง boxy ลงทรงแบบหล่อๆคล้ายๆจี๊ปแบบพูดตรงๆเอาไปลุยได้แต่ได้ความประหยัดด้วยใช้งานทุกวันได้ด้วยนั่งสบายด้วยนะครับมีระบบความปลอดภัยครบถ้วนอะไรพวกนี้ใครถามหาเครื่องยนต์ดีเซลวันนี้เกตวอลจัดใส่ลงให้ใน Tank สามร้อยเรียบร้อยแล้วครับ เรามาพิสูจน์ความสั่นของเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้ครับว่ามันทำรถสั่นได้ขนาดไหนนี่ต้องบอกว่าตอนนี้รถนิ่งมากผมสตาร์ทรถนะนี่ข้อพิสูจน์คือนี่เห็นไหม เครื่องวิ่งอยู่เนี่ยแปดร้อยรอบ ศูนย์จุดแปด นะตรงนี้นะแล้วก็จะมีเหรียญวางอยู่ตรงนี้นะครับแล้วผมจะเร่งนะนี่คุณจะเห็นเหรียญยังอยู่ตรงนี้นะแล้วผมจะเร่งเครื่องนะครับ เห็นไหม นะ เร่งใหม่นะ เห็นไหม เหรียญไม่ตกนะนี่เอามาเหยียบใหม่เหยียบใหม่ อ่านะโอ้โหโมหรือเปล่าอ่ะ โมหรือเปล่านะผมเขย่านะนี่เขย่านะ เห็นไหม <laughs> ไม่ได้ติดกาวนะบอกไว้ก่อนไม่ได้ติดกาวครับนี่คือพิสูจน์ได้เลยว่าเครื่องยนต์ดีเซลเขานะครับ นิ่งมากๆนะครับเสียงโอเคมันก็คือเสียงของเครื่องยนต์ดีเซลแหละแต่ความนิ่งนะครับถึงแม้เราจะเหยียบคันเร่งแรงๆหรือปล่อยคันเร่งทันทีเนี่ยเครื่องก็จะไม่มี เขย่าเลยครับนี่คือความดีงามครับของตัว Tank 300 ดีเซลรอบนี้ครับลองศูนย์ถึงร้อยกันดีกว่านะครับว่าตัวของ GWM Tank 300 คันนี้ครับเครื่องยนต์ดีเซลหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าแรงบิดสี่ร้อยแปดสิบนิวตันเมตรฮะเขาจะทำได้กี่วินาทีครับเช่นเดิมครับผมยังคงใช้ตัวที่เป็นแอปนะครับ iBolit ศูนย์ถึงร้อยนะครับในการทดสอบเหมือนเดิมครับอยู่บน iPhone สิบสี่ Pro Max ที่ยังใช้งานได้ตามปกติเลยนะฮะนี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เห็นไหมเนี่ย ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวว่ากันว่าได้กี่วินะปิ๊บแล้วใช้ได้รอรถโล่งแล้วเดี๋ยวไปกันเลยครับโอเคครับครั้งแรกนะสาม สอง หนึ่ง ไปครับกอหน่อยสาม สอง หนึ่งไปครับ นี่เอียดเอียดนะฮะ ร้อย แปดสิบสี่แรงมาแรงบิดสี่ร้อยแปดสิบ ยังไม่ร้อยเลยโอ้ โยสิบสองจุดหกสองนะครับ สิบสองจุดหกสองนะฮะ สูแล้วสามสองหนึ่งไปครับปล่อยโอ้เอียดเล็กน้อยแต่ยังไปได้โอ้ สุดเท้าแล้ว ยังไม่ร้อยเลย ร้อยหรือยังปังก็ไปสิบสองจุดสามสามวิโอ้รถมันหักเหลือเกินนะฮะ สิบสองจุดสามสามครั้งสุดท้ายอีกรอบนึง ศูนย์หรือยังศูนย์แล้วสามสองหนึ่งไปครับโอ้ไป โอ้ไปแล้วไปแล้วเกียร์เก้า speed นะโอ้โห ถือว่ารอยต่อน้อยมากนะครับสำหรับการวิ่งศูนย์ถึงร้อยและออกมาที่ สิบสองจุดหกหนึ่ง วินะฮะ <laughs> เลขเข็มก็สิบเอ็ดวิโดยประมาณนะครับแต่ว่าทำได้สิบสองก็ ประมาณนี้แหละก็ต้องบอกเลยว่ารถ พี พี วี นะครับในประเทศไทยนะครับรถที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลน้ำหนัก ขนาดนี้นี่จะบอกว่าคู่แข่งเขาหนักประมาณตันปลายๆครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยสองตันกว่าๆนะครับหนักกว่านะครับแต่ว่าตัวเครื่องยนต์ยังเอา ตัวน้ำหนักขนาดนี้วิ่งศูนย์ถึงร้อยได้เร็วถึงสิบสองวินาทีนิดๆเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับนี่คืออัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยของ TANK 300 เครื่องยนต์ดีเซลครับผม มาสรุปการวิ่งนะครับของเราในวันนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้หลังจาก reset ครับวันนี้นะผมวิ่งกันไป สองร้อยหนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรครับความเร็วเฉลี่ยนะครับอยู่ที่สามสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ดูสิครับตัวเลขครับห้าชั่วโมงกว่านะครับผมวิ่งนี่ได้ แปดจุดแปด ลิตรต่อร้อยกิโลเมตรนะเดี๋ยวผมขึ้นข้างๆนี้ไว้ให้นะว่าสรุปตัวเลขคือเป็นกิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยคือเท่าไหร่นะนี่ ใครบอกใช้เบนซินตัวเก่าที่เป็นไฮบริดแล้วเปลืองครับเจอดีเซลเข้าไปรอบนี้ต้องบอกเลยว่าอันนี้คือขับขี่แบบโอ้โห มีศูนย์ถึงร้อยครับ มีลอง top speed ครับ กดแบบแรงๆ เยอะๆ มีการจอดแล้วถ่ายเยอะแยะด้วยนี่ต้องบอกเลยว่าสารพัดอย่างนะครับ วันนี้ทั้งในเมืองและนอกเมืองสะสมกันไปเรื่อยๆนะฮะกรุงเทพอยุธยา วันนี้ผมได้ แปดจุดแปด ลิตรต่อร้อยกิโลเมตร คุณว่ามันใช้ได้หรือเปล่าก็ตัดสินใจเอาเองเลยครับ สำหรับราคาค่าตัวนะครับของ TANK 300 เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ยังไม่ทราบครับ เพราะว่าเขาจะไปประกาศราคาอีกแล้วนะครับ ที่งานมอเตอร์โชว์แต่ว่ารอบนี้นะฮะเขาจะประกาศวันที่ ยี่สิบห้า ครับ อย่าสับสนนะครับ Haval เอช ซิก พี เอช อี วี และ HEV นั้นเปิดตัวและประกาศราคาวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม แต่ถ้าเป็น TANK สามร้อย คันนี้เครื่องยนต์ดีเซล และเครื่องยนต์ไฮบริดตัวใหม่นะฮะ จะประกาศราคาวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม แต่ว่าภายในงานมอเตอร์โชว์เช่นเดียวกันเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็อย่าลืมไปชมกันได้นะฮะที่งานมอเตอร์โชว์รับรองว่าคันนี้มีจอดในงานแน่นอน แต่ถ้าคุณยังไม่สะดวกไปครับ แล้วอยากรู้ว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ก็รอติดตามผ่านทางเว็บไซต์ Autodeft ได้เลยครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับของการรีวิวเว็บไซต์ของเราในรอบนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Autodeft ทุกคนนะครับและที่สำคัญครับ ถ้าคุณชื่นชอบการรีวิวการขับรถแบบนี้ครับ พาชมรอบคันรถใหม่ฮะหรือจะเป็นสกู๊ปอื่นๆครับที่เราพร้อมจะนำเสนอตลอดเวลาก็อย่าลืมกด Subscribe ครับแล้วก็กดปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยฮะเพราะทุกครั้งที่เราอัปโหลดคลิปขึ้นใหม่ๆมันจะมีการเตือนไปถึงคุณทุกครั้งแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับครั้งนี้ครับผมเอิร์ธครับผมหมดหน้าที่ลงแล้วครั้งหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ